Last Night Mop เกมที่พวกเราเนี่ยต้องมาล่าท้าในบ้านของเรานั่นเอง แค่ทำความสะอาดเนาะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า จะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกัน
ขอนำเสนอ โฟร์ gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน sub
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup?
ฮัลโหล โอเค
I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
โอเคครับทุกคน สิ่งที่ได้ยินเมื่อกี้คือ มีเจ้าของบ้านคนหนึ่งเขาโทรมาบอกให้พวกเราทำความสะอาด แค่นี้ก็ทำไม่เป็นนะ เฮ้ย เออ คลิก ขอขอหน่อยนะ อิว ไม่คิดจะทำความสะอาดหน่อยเหรอ ฮะ เนี่ย โอ้ ก็แค่ทำความสะอาดแค่นี้ทุกคน มันไม่น่ามี เป็นว่า เอาเป็นว่าบ้านนี้สะอาดนะทุกคน อันนี้คือหยิบกระดาษแล้วก็ใส่ easy ทุกคน แค่นี้ก็ทำให้เป็น เปิดได้ โอ้ย ขี้ช่วยล้างหน่อยดิ ขี้ลงโถบ้าง นี่นี่ เออ แค่เนี้ย ก็แค่เนี้ย แล้วก็มีอะไร มีอันนี้ โอ้ย ใครใส่เข้าไปเนี่ย คิดถึงแม่บ้านเลยทุกคน ช่วยคิดถึงคนทำความสะอาดบ้างทีหลังอะแบบจ้างแม่บ้านมาก็อย่าทำเละ เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมทำความสะอาดง่ายๆ แล้วเวอาถังเออเนี่ย โอ้โห คือผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้าน เอ่อ กินกับหนูหรือว่าอะไร ทำไมทำความสะอาดไม่เป็น โอ้โห ทิ้งให้แม่บ้านทำความสะอาดบ้าเปล่า แล้วครับดำๆนี่เข้าใจนะ แต่สีเขียวคืออะไร เฮ้ยเขาไม่อยู่บ้านหนึ่งวันใช่เย่ เดี๋ยวยัง นี่ห้อง เฮ้ย คิดถึงหัวจะอกแม่บ้านมั่ง โอ้ย โอ้เยอะเลย ถังขยะก็มีแต่ด้านนอก งั้นก็เอาขยะไปทิ้งก่อน คือในการกินขวดน้ำเนี่ย กินขวดน้ำกี่วันต่อขวดเนี่ยฮะ เยอะแยะเลย กระดาษนี่ก็เขียนแบบอะไรเยอะแยะฮะ แหมเป็นแม่บ้านเคี่ยวจะบ่นไม่ได้ ก็มีคนบ่นบ้างแต่ใครทำความสะอาดบ้านแบบเยอะๆแบบนี้บ้าง หรือบ้านใครสะอาดเกียอาดเกินจนไม่กล้าทำหรือว่ากลัวอ่าฮะ แล้วนั่นอะไรเอ่ย กุญแจ office key นี่ room key เป็นเป็นห้องอ่ะทุกคน เอ้ย เมื่อกี้ผมความรู้สึกช้าหรือว่าอะไร ผมผมเห็น ผมเห็นใครบางคนโผล่หน้าออกมาแล้วหายออกไปโอเคแล้ว ผมก็อยากรู้ว่าไม้วิเศษอันนี้มันวิเศษเกินไปเปล่า ถูแบบไม่ต้องเปลี่ยนน้ำไม่ต้องจุ่มน้ำเนี่ย โอ้ย เสียงอะไร แล้วถังขยะวิเศษอะไรเนี่ย ทิ้งแล้วไม่มีอะไรเลย โอ้ผมอยากไปซื้อไว้ที่บ้านเหลือเกินแบบ เออเดี๋ยวค่อยเก็บกุญแจ เดี๋ยวค่อยไปไขทุกคนทำความสะอาดกัน หมดแล้วใช่ปะ ดัมเบลนี่ทิ้งได้ปะยูนิแคท ไม่มีขยะแล้วใช่ไหมเอ่ย ผมอยากเอาตัวนั้นทิ้งลงถังขยะมันจะได้หายจากโลกเนี่ย ห้องน้ำไม่มีอะไรใช่ไหม เช็คเพื่อความปลอดภัยแล้วตรงนั้นคืออะไร แล้วห้องนี้เข้าได้ไหม ประตูถูกบล็อก ใช่ ประตูถูกบล็อกอยู่ ผมก็รู้บล็อกจากอะไรอ่ะเนาะ เออเออเอ้ย ผม ผมลืมได้ไงเนี่ย ท่านผู้ชมไม่เตือนเลย ท่านได้ผมเช็คไปแล้วนะ คือพอเราได้เบดรูม โอ้ย เวลาจะโผล่มาทีใครต้องมีเสียงแบบ แบบมีเสียงกรี๊ดเหมือนมิรันดาแล้วเนาะ ทุกคนพร้อมปะในการเปิด room key เนี่ย พร้อมไหมเอ้ย ปล่อยผมออกจะไปที่นี่ ปล่อยผมไป พร้อมนะหนึ่งสอง โอ้ ห้องใหญ่ดีนี่ คือผมต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ผมรู้เป็นแม่บ้านนะ แต่ผมก็ไม่ควรมาแบบ มาอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่โผล่แล้วหายออกไปจากกล่องอะ ก็ไม่ควรนะ ถังขยะ โอเค เอ่อ หมดยัง แล้วคือเจ้าของบ้าน เอาอะไรมากินหรือว่าแบบ เอ้ย เจ้าของบ้านเขาก็มีอยู่หลายวัน แล้วใครมาเขียนกระดาษแบบ วางแผนซิลิโคนเนี่ย จะผลิตอะไรช่วยแบบ คิดถึงทรัพยากรธรรมชาติบ้างแบบ ทำแต่ละทีไม่เห็นคุณค่าของกระดาษเลย มันก็ใช้อีกหน้านึงได้ ผมก็เห็นนะ อีกหน้านึงก็ใช้ได้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ทำไม ทำไมเจ้าของแบบ ทำไมไม่ยอมคิดดีๆในการทำ ในการทำความสะอาดแต่ละที หมดแล้วใช่ปะ อ๋อ อ๋อ มัน มีอย่างนี้ด้วย ผมว่ายังเหลือออฟฟิศ ก็ถือว่าครั้งนี้ เราเหลือแค่ master room ทุกคน เป็นห้องของบอสเรา ห้องสุดท้ายละ แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าห้องนี้มันไม่น่าเชื่อถืออย่างหนึ่งนะ คือมันมีรอยอะไรบางอย่าง ที่ถูกฝังอยู่ตรงนั้น อาจจะมีประวัติความเป็นมาก็ว่าเป็นได้ พร้อมไหมทุกคน พร้อมปิดตายัง หนึ่ง สอง ผมว่านะ เจ้าของบ้าน ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างแน่นอน แบบขอขมาฝนใช่ปะเออ ขอขมาฝนแล้ว ไอคนที่หายในกล่องก็เพื่อนร่วมห้องไง เออเนี่ย เด็กดีไง ทำความสะอาดเราคือแม่บ้านที่ดีต้องทำความสะอาด ไม่หมดด้วย อีกทีเดียว ทีเดียวทุกคนทำความสะอาด พอดี quest เอ้ย แล้ว master bed อ๋อ ห้องน้ำของ มัส ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ปิดประตูแล้วป่ะ ขอร้อง ไม่มีตัวอะไรโผล่มา เชื่อผมก็แค่ เอ่อ ทำไมเอาไม้ลงอ่ะ ก็เสร็จแล้วใช่ไหม ผมต้องไปไหนต่ออ่ะ ท่านผู้ชม เชื่อป่ะพอผมออกจากห้องเนี่ยต้องมีอะไรอ่ะ แต่ใต้เตียงก็มีอะไรก่อน เอ้ยไม่กล้าไปอ่ะ เพื่อคอนเทนต์ ก็แค่เนี่ย กลับบ้านเลยพ่อหนุ่ม งานเสร็จแล้วพ่อหนุ่ม ผีแค่เนี่ยก็อย่าไปกลัว ตัวกระปิดลิดโอ้แล้วนี่ห้องอะไร ถูกบล็อก อ๋อไอห้องจากตรงนั้นปะ เออเสียงอะไรอะ อาตาเอ๋ตัวเอง ไปเหรอ หรือว่าเดินไปได้เลย คนกลับไปนะ เพราะเหมือนจะได้กลิ่นอะไรบางอย่าง อันนี้ very dead ขอบคุณครับสุดยอดคำ
Um, it might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house.
Shut up ไป Shut up
I, uh, <laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it. Anyways, uh, I hope you're good and healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
ว่านะ ไอเกมเนี่ยมันทำประชดผมอะ่ะ คือเมื่อกี้ผมออกไปที่เมนูนะ แล้วก็ติ๊กว่า คือถังขยะมีเพิ่มนะ แล้วก็เวลาถูอะถูเร็วขึ้นเนี่ยก็ถูเร็วขึ้นอ่ะผมชอบนะ ผมติดตรงหาอย่างหนึ่งถังขยะเยอะก็เยอะเกิน ดูสามถังสี่ถัง สี่ถังไม่พอห้าถังหกถังเจ็ดแปดเก้าเก้าถังสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ถัง สิบห้า ดูดูไม่เกี่ยว คือโอ้โห บนโซฟายังมีอ่ะท่านผู้ชม เกมไม่ทำประชดอ่ะ เชื่อป่ะ เนี่ยก็เหลือออฟฟิศทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในออฟฟิศเนี่ยถังขยะจะเยอะแค่ไหน ไป ไม่กลัว โอเค ออฟฟิศก็พอๆกัน สามถังอะ สามสี่ถังอะดูดิ ผมก็ทิ้งอยู่ไม่กี่จุดเองนะ เนี่ยคุณเจหยิบมาก่อน หวัดดี เอายังไม่โผล่มาอาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋นั่นไงว่าละ แหม เกมทำประชดอะหนึ่งถัง สองถัง สามถัง สี่ห้าหกเจ็ด ขอบคุณครับ แหม ไปดูห้องนอนดิ จะมีเตียงเหมือนตีนเตียงอยู่ ลืม จะมีเตียง ท่านผู้ชมดู ถังขยะ หนึ่งถัง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ผมบอกแล้วท่านผู้ชม ถ้าใครเล่นจบ ทีนี้ก็เหลือแค่ห้องน้ำของมาสเตอร์ เข้าไป ครั้งนี้เราจะลองออก เอ่อ ออกจากประตูทุกคน อะไรก็โผล่มาเถอะ ใครกลัวก็เจอมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ เออ แต่ชอบตรงถังขยะเกมนี้จริง ติ๊กปุ๊บ อือหือ ประชด เคออกจากบ้านนี้กัน คือครั้งนี้จะเป็น คือวินไอตัวนั้นมันหลอกล่อเราให้ไป แต่พอเราไม่ ออกเลย ฮัลโหล อักจ็อบเวลดอน โอเค
Hey, thank you so much for cleaning the house. I really appreciate it. Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
ซึ่งพวกเราก็ได้อีกฉากจบเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ซึ่งมีอยู่สองฉากจบหรือเปล่าผม ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะ ลองเสิร์ชอีกทีหนึ่ง
So yeah, thanks for that.
ขอบคุณครับ ผมว่านะท่านผู้ชม อีกฉากจบหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่เป็นการยุ่งกับห้องนี้ คือทำความเสร็จแล้ว ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย คือเราต้องไปเลย อย่าสนใจถังขยะนี่เลย คือเกมมันทำประชดเราเข้าใจปะ คือถังขยะเยอะ คือผมตั้งค่าก็เยอะเกินบางที ดูดิ ระหว่างทางตรงนั้นก็มีเยอะแยะเลย ผมว่าละฉากจบที่สามต้องเป็นอันนี้ ถ้ามี jumpscare แบบนี้ใช่เลย ออกกันทุกคน click to leave นั่นไงว่าละ โอเค ฉากจบที่สามแน่นอน ใช่ปะเออ สวย
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't! You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Late Night Mop นั่นเอง ผมว่าตอนซึ่งเกมนี้นะครับก็จะสื่อถึงว่าในการทำความสะอาดแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ได้เป็นใช่เรื่องง่ายเลย นอกจากคุณจะตั้งค่าใน Extra ทุกคน แล้วก็ไปติ๊ก นี่ถังขยะเพิ่มทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าถังขยะที่ผมเห็นเนี่ยโคตรเยอะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากมาทำความสะอาดในบ้านหลังนี้แล้วอยากเจอเอเลี่ยนเนี่ย สามารถโหลดผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยทุกคนโอเคครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมทำความสะอาดในบ้านของคุณที่เขาจ้างคุณมาแล้วคุณทำความสะอาดอยู่ดีแล้วเสียงของนายท่านที่จ้างคุณเนี่ยมีเสียงที่แปลกไปเปลี่ยนไปเล็กน้อยหรือเปลี่ยนไปมากผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วพบว่าห้องของเจ้านายเนี่ย ได้ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างไว้คุณจะเลือกเช็ดหรือไม่เช็ดหรือว่าคุณจะเลือกออกจากบ้านนี้ไป ถ้าคุณเจอเอเลี่ยนจ้องหน้าถ้าคุณเจออย่างนั้นจริงๆแล้วก็ ตัวใครตัวมันอะคามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ